ครัวคุณเจี๊ยบนะครับ
อ่ะ เอายัง
ตอนนี้หาที่เปิดนมไม่อยู่นะครับ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่สวัสดีครับใหม่พี่
เฮ้ยมึงจะหลายเทคเหลือเกินเลยวะ วันนี้ อยู่กับครัวคุณเจี๊ยบ
ครับผมวันนี้คุณเจี๊ยบจะทำอะไรกินนะ
เมนูที่แล้วของหวานเขาเป็นไมโลนะครับ
ของหวานจากที่ไหนครัวคุณหอยป่ะ
ครัวคุณหอยครับ
เหรอเขาทำแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
เหมือนของเด็กอ่ะเหมือนตัวเขาอ่ะ เด็กเหมือนเด็กทำอ่ะ
วันนี้จะทำเมนูอะไรเหรอเขา ครั้งที่แล้วเนี่ยเป็นไมโลคิวของคุณเป็นอะไร
ไมโลคั่ว
ไมโลคั่วมันคั่วได้เลยเหรอคุณเจี๊ยบ
ได้ครับเจาะนมครับ
เดี๋ยว
กะที่เปิดนม
อันไหน
เนี่ย
ลุกดีๆดิ นี่มันสิวอะไรมันไม่ใช่เหรอ
ซิวนั่นแหละซิวเจาะนมนี่แหละ
อ๋อนี่คือการเจาะนมเจ็บมือมันอะ
หน่อย
หน่อยๆ
วันนี้เรา
มันจะสะอาดอ่ะเดี๋ยวก่อน
ก็ขึ้นชื่อว่าไมโลคั่ว ไมโลคั่ว
อ่ะแล้ว
เราจะใช้นม
เรามีวิธีการทำไงก่อน
เตรียมนม ไม่ใช่นมข้นนะครับเป็นนม
นม
ที่ใส่ กับต้มยำอ่ะ
เป็นไงครับดูวิธีการทำของเขานะครับสุดยอดครับคือนมนี้ต้องใส่ปริมาณเท่าไหร่ครับคุณเจี๊ยบ
พอดีพอดีกับการคั่วไมโลครับ
นี่
อะไรไม่รู้เราไม่ใช้ครับ
<laughs> ไม่ใช่โยนทิ้ง
โกโก้มั้งเนี่ยไม่ใช้
ไม่โยนทิ้งอะไรใช้แต่อะไร
ไมโลกับนม
ไมโลกับนมเท่านั้นแล้วเปิดแก๊สยังไง
ยังเปิดก็ไม่ดิวะ
เชฟนี่สุดยอดในการทำนะครับเชฟเจี๊ยบ
เอ้ยตะหลิวกูหายไปไหนวะ
ตามหาตะหลิว
ตะหลิวกูหายไปไหนวะ
ตามหาใครตามหาตะหลิว
เฮ้ยไว้ตรงไหนอะ
เอาวางไว้ไหนอะเอาช้อนได้ไหม โคตรหอมอะแล้วแบบกลิ่นนี่มันโอ้โหละมุนขึ้นจมูกนะเชฟนะ <laughs> จริงไหมเชฟเชฟคุยกับผมก่อน โอ้โห
คนในออฟฟิศเยอะเราไม่ต้องตวงเทเลย
เทเลยนะครับโอ้โหอะไรนะเชฟ
นั่งคนนั่ง
นั่งคนหรือคนนั่ง
คนนั่ง
ดู โอ้ใส่นมไปอย่างนี้นะ มันกลิ่นมันละมุนมากเลยอ่ะมันแบบว่า เหมือนเราอยู่ในภัตตาคารหรูๆนะเชฟนะ
ใช่
ใช่
ใช่กูตั้งใจ
การคนต้องคนไปทางไหนเชฟ
แล้วแต่อะ
รอ
แล้วแต่ใจกูอะ
<laughs>
เราจะทำอะไรก็ได้
ทำไมต้องคนไปทางซ้ายอ่ะ
โอ้ยสัตว์ก็เรื่องของกูไหมถ่าย
แล้วมือขวา
มือขวา อยู่เฉย ให้กูทำงี้ไหมล่ะไอ้เหี้ย
ทำไงนะ
เนี่ย
โอ้ไม่เหลือให้ป้าวาดเลย แต่เป็นการลองทำที่แบบคุ้มค่านะครับตามที่เชฟ
ใช่ มึงเรียกชื่อกูงี้เรียกผิดเลย
อันนี้ถ้าเป็นภาษาเขมรนี่เขาเรียกว่าอะไรครับไมโลอะไรครับ
ฮะ
ไมโลขัว
ไมโลขัว
ไม่ภาษาเขมรขัว เขาเรียกว่าขัวใช่เหรอ
มึงไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับภาษากูหรอกไอ้เหี้ย
อันนี้ใกล้เสร็จแล้วใช่ไหมเชฟ
ใช่ใช่
อีกนานไหม
เสร็จแล้วเนี่ย
อีกนานไหม
เสร็จแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย ถามบ่อยเหลือเกินมึงเนี่ยบอกจะเสร็จแล้วเนี่ย
จะเสร็จจริงเหรอ เสร็จยังอ่ะ
ใกล้แล้วไอ้เหี้ย
อีกนิดนึง เดี๋ยวก่อนเชฟ
ไอ้สัตว์เดี๋ยวพุ่งเข้าตากูหรอก
หมายถึงไมโล
เดี๋ยวพุ่งเข้าตาเลยไหมล่ะ
อะไรไม่รู้เหรอ
เออไม่รู้พุ่งเข้าตาไอ้สัตว์ เอาได้แล้วทีนี้
ได้แล้วเหรอ ไหน ถอดแดมถอดแดมยังให้คนดูหน่อย
นี่
ป๊า
เป็นงี้ไมโลคั่ว
โอ้โหเพราะคุณหอยเขาจะมีสองคนนะมีใครคนนะ
ฮะ
มีคุณหอยแล้วก็มีใครนะ
ฝรั่งเหรอ
ฝรั่งนะครับดูการจัดจานของเชฟเจี๊ยบ เรียบด่วนเหยียบเมซิฟุตบาทนะครับนี่ครับ เราต้องทำยังไงก่อนป๊อวางตรงกลางวางตรงกลาง โอ้โห เหมือนขี้เลยเชฟ
ขี้เหี้ยอะไร สัตว์
เหมือนขี้อ่ะผมดูยังไงก็เหมือนขี้นะเชฟปั๊บ
นี่
เดี๋ยวเราก็จะไปชิมกันโอ้โหการโรยผง <laughs> เดี๋ยวมันล้น
นี่ไง
ไม่เมนูเหี้ยอะไรเนี่ยเชฟ ทำเมนูเหี้ยอะไรเนี่ย
ไมโลคั่วไง
โอ้ยเหี้ยอะไรมีน้ำด้วยเชฟ
เอา
เขาคุณหน่อยเขาประชุมอยู่หรือเปล่า โอ้โหมาแล้ว
เอา
ช็อกโกแลตเหรอ
ได้ค่ะขอโทษทีค่ะพี่จีขอโทษลืมทักกัน ค่ะ
ไอ้นี่หน้าตาให้ ไหนใครวะ
อร่อย
โอนกินเดียวกินกันหมด โอ้ดูดด้วย
อร่อยไหมทำหน้า ดู มีดมก่อนมีดม
อร่อยอร่อย นี่ครับบ๊ายบายไปละเดี๋ยวไปเก็บเค้กต่อ
ไปเก็บเช็คต่อไปทำงานต่อเหรอรับจ้างเสริม
เปล่าเป็น messenger เฮีย
ก็อย่าลืมนะครับ กดปุ่มแดง ๆ ที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ ที่เขียนว่า Subscribe Subscribe
Subscribe
Subscribe ครับ ปุ่มแดง ๆ นะครับ ขอบคุณมาก
ครับ